ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ เจ็ด กันยา สองห้าหกสี่ นะครับ ก็สำหรับใครที่นะครับยังไม่ได้ติดตาม ในส่วนของ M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  S นะครับ Genius platform นะครับ ตอนนี้ก็คืบหน้าไปเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ทางบริษัทได้ประกาศแล้วนะครับว่ากระดาน Exchange นะครับ กระดานเทรดหนึ่งกระดานที่เหรียญจะขึ้น กระดานก็คือ i-exchange นะครับ ตัวนี้ ในขั้นตอนนะครับ เมื่อทุกท่านได้ลิงก์นะครับ ลิงก์สมัครของ i-exchange กดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ จากนั้นครับจะขึ้นหน้านี้มานะครับ ให้เรากรอกรายละเอียดตามนี้นะครับ ช่อง Register นะครับ Email Address ตรงนี้ใส่อีเมลของท่านนะครับ แล้วก็ password ให้ตั้ง password นะครับ เมื่อตั้ง password เสร็จก็ confirm password อีกครั้งนะครับ การตั้ง password เนี่ยก็คือให้ให้มีอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่ ตัวเล็กนะครับ แล้วก็มีตัวเลข แล้วก็มีอักษรพิเศษใส่เข้าไปนะครับ เพื่อยากต่อการแฮ็กนะครับ ข้อมูล เสร็จแล้วนะครับ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยก็ให้กด Register สีน้ำเงินข้างล่างนะครับ จากนั้นครับ เมื่อระบบตรวจสอบเรียบร้อย ก็ให้เราไปที่หน้าของ Gmail นะครับ ที่เราได้ใส่เข้าไปเมื่อกี้ เพื่อไปทำการยืนยันนะครับ ก็เมื่อเข้ามาที่เมลนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ Verify your email นะครับ ให้เรากดไปที่ Verify your email นะครับ เพื่อเข้าไปกดยืนยันนะครับ จากนั้นนะครับให้กลับมาที่ i-exchange อีกครั้งนะครับ เพื่อล็อกอินเข้าระบบนะครับ เข้ามาที่หน้าล็อกอินนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่เจอก็ให้มากดตรงนี้นะครับสามขีดสามขีดขวาบนตรงนี้ให้กดเข้าไปที่ล็อกอินนะครับ แล้วก็ให้ใส่ช่องแรกใส่อีเมลที่เรากรอกนะครับ แล้วก็ช่องต่อมาให้ใส่ password นะครับ password ที่เราตั้งเสร็จแล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะครับจากนั้นนะครับเมื่อล็อกอินเข้ามาสู่ระบบแล้วนะครับ ระบบก็จะให้เราใส่ข้อมูลอีกครั้งนะครับ first name นะครับ ใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษในช่อง first name นะครับ แล้วก็ last name ใส่นามสกุลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็อีเมลอันนี้นะครับ ใส่เข้าไป เหมือนอีเมลตอนที่เราสมัครนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทร phone number นะครับเราอยู่ประเทศไทยก็ใส่บวกหกหกเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ตามด้วยเลขเบอร์โทรของเรานะครับ ตัดศูนย์ออกนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อท่าน ออยากจะส่งลิงก์ให้กับสมาชิกสมัครต่อนะครับ ตรงนี้ สามารถ Copy แล้วก็ส่งได้ เสร็จทุกอย่างแล้วให้กดอัปเดตนะครับ อัปเดต เช้งด้านล่างตรงนี้นะครับ จากนั้นครับ เมื่อกด อัปเดตเรียบร้อยนะครับ จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ให้กดไปที่สามขีดขวามือด้านบนนะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นหน้าตาของระบบนะครับ สามารถกดดูได้นะครับ Home Market Help Support หรือว่าจะกดไปที่ My Dashboard ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเข้ามาดู ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับเมื่อกด Wallet เราก็จะเห็นเหรียญต่างๆที่อยู่ในกระดานนะครับ ก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงซ้ายขวา นะครับได้เลย ก็จะเห็นเหรียญ เอ็ม เอ็ม เอส นะครับ มี จีซาร่าเกซาร่าด้วยนะครับเกซาร่าแล้วก็ เอ็ม เอ็ม เอส เอ็ม เอ็ม เอส ซี นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ็ม เอส Cash ตรงนี้นะครับ มาสู่หน้านี้เมื่อเลื่อนนะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาก็จะเจอ ปุ่มสาม สามปุ่มด้านขวาตรงนี้นะครับ มี Deposit ก็คือการฝากเหรียญเข้ามา แล้วก็ Withdraw สีน้ำเงินก็คือการถอนนะครับ ถอนเหรียญ แล้วก็การเทรดนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะมีคลิป มาให้ทุกคนได้ ติดตามต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันต่างๆ ก็เลื่อนดูนะครับ เลื่อนดู เมื่อเราต้องการ เมื่อเราต้องการที่จะ นำ นำ แอปไปโชว์ที่หน้าหน้าจอนะครับ ให้เรากดไปที่ สามจุดด้านบนนะครับ สามจุดด้านบน แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา หา คำว่าเพิ่มไปยังหน้าจอหลักตรงนี้นะครับ กดเข้าไป เสร็จปุ๊บ ระบบ แอปก็จะไปโชว์ที่หน้าจอหลักของเรา เพื่อง่ายต่อการเข้าระบบนะครับ โอเค ถ้าเกิดลองทำตามดูนะครับ ต้อง ติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดช่วงนี้ เพราะว่าเหรียญใกล้จะขึ้นกระดานแล้ว ถือว่าเป็นหนึ่ง ในแอป ที่จะสร้างเงินให้กับเรานะครับ ก็ เดี๋ยวมาอัปเดต การใช้งานในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ